ค่ะก็สวัสดีนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ชื่อเด็กหญิงชัยนุชสุรันค่ะ ตอนนี้อายุ สิบสอง ปีค่ะ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนครสวรรค์ค่ะ อยู่ชั้นม สองทับเจ็ดค่ะ เลขที่ ยี่สิบสองค่ะ
มีสีที่ชอบไหมคะ
อ๋อชอบสีที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นสีม่วงนะคะ
ชอบกินอะไรคะ
ก็ชอบกินก็น่าจะเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นนะคะ ส่วนอย่างอื่นก็ชอบชอบเยอะมากอธิบายไม่ถูกเยอะเกินไป
มีสิ่งที่ชอบไหมคะ
<laughs> สิ่งที่ชอบนะคะก็จะมีหมาแมวของมุ้งมิ้งของสวยของงามวิบวับแพรวๆชอบมากค่ะ
แล้วสิ่งที่ไม่ชอบล่ะคะ
สิ่งที่ไม่ชอบนะคะก็จะมีกบเขียดอะไรที่มันน่ากลัวก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะเพราะพอดีเป็นคนอ่อนแอและบอบบางมากเลยอะค่ะ
กบน่าจะกลัวคุณมากกว่านะคะ มีสิ่งที่ชอบอีกไหมคะ
ก็ชอบอะไรอีก ก็น่าจะเป็นมีประมาณนี้แหละค่ะ
คุณชัญนุชเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
เกิดวันที่เท่าไหร่ อ๋อ ก็เกิดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ พศสองห้าห้าหนึ่งค่ะ ปีชวดนะคะ
กรุ๊ปเลือดอะไรคะ
กรุ๊ปเลือดอะไร อ๋อ กรุ๊ปเลือด บีค่ะ
น้องคิดว่าลุงชมพู่ฆ่าน้องพลไหมคะ
โอ้ยคำถามแบบนี้ไม่น่าถามเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไม่